ป๊าดสามสองคือชัดใช่ไหม
ชัดเจนเลยเนาะ
สามสองมาแล้วครับผมท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมพอกันกับผมบ่าวศักดิ์คักอรรถ
สวัสดีค่ะ
Channel และก็วิสุภาพรนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อนี้นะครับผมผมพาท่านผู้ชมนะครับผมมาหาปู่หมื่นนะครับท่านผู้ชมครับปู่หมื่นนะครับที่ท่านผู้ชมเคยเห็นผมได้มาหาเพิ่นเป็นเทื่อที่สองที่สามแล้วนะครับก็รู้สึกว่านะครับผมมื้อนี้นะครับเนาะปู่น่าจะให้โชคให้ลาภ
ค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้าย
งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชมครับ มามื้อนี้ผมบอสักและก็วิโสพรนะครับผมมื้อนี้ก็ได้นำอ่าน้ำแดงและก็ดอกไม้มาจุดธูปบอกกล่าวปู่หมื่นเพื่อสิมาขอโชคขอลาภเพื่อสิเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับผมที่ติดตามช่องบอสักคักอโรดนะครับแล้วก็มื้อนี้เฮาสิมาเซียมซีกับจุดธูปเนาะ
ค่ะ
จุดธูปขอตัวเลขนะครับผมโค้งสุดท้ายวินาทีสุดท้ายจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับปู่หมื่นนี่บ่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับก็ท่านผู้ชมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอสักคักอโรดด้วยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับมาเดี๋ยวเรามาเห็นพิธีการเลยเนาะนะครับนี่ก็เด็กแล้วครับท่านผู้ชมครับมากกลางคืนอีกคือเก่า
ค่ะ
นะครับแต่ครับบ่เป็นหยัง
บ่มีเวลาคือเก่าหั้นล่ะ
มื้อนี้ ลมเย็นดีมื้อนี้
ขออนุญาตเด้อปู่
มื้อนี้ลมเย็นสบายดีนะครับ
ขออนุญาตเอาของเก่าขึ้น สิเอาของใหม่ใส่ หึ เสียงหยังน้อ
ท่านผู้ชมครับมื้อนี้ลมแห้งครับผมมื้อนี้ลมหนาวเลยครับท่านผู้ชมครับอยากเห็นหลังคาให้ปูให้เนาะแต่เสียหลังคาให้ปูอยู่ถ้ามีโอกาสได้มาหาปูนะครับ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ
มีเทียนนี่บ่จุดเทียนตั้งนี่บ่
เอาตัวนั้นมาก็ได้ตัวนั้นก็สิได้อยู่มั้ง
เอาเต็มๆเลยเด้อปูเด้องวดนี้นะครับผมมาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ได้มื้อนี้
สอง
แต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้
สาม สี่
สังเกตเบิ่งสายตาปูทีละเนาะ
ห้า หก เจ็ด แปด ปู่ใจดี
ปู่หมื่นนะครับท่านผู้ชมครับ
ปู่มือใจดี
ให้ร่ำให้รวยคือปู่ในเด้อสาธุนะครับผมสมสาสมลือ
สมกับปู่ชื่อปู่เมินเนาะ
แม่นซื้อปู่หมื่นลูกหลานเนี่ยมีโอกาสได้มาหาเป็นเทื่อที่สองเทื่อที่สามแล้วนะครับปู่ครับได้มาหาปู่แต่ยามมื้อคืนนะครับผมช่วงนี้นะครับเพราะว่าเฮ็ดงานเนาะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาจุดธูป
อ่ะจุดเลย อื
ปู่เมืองจอมปลวกให้โชคนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ลมแห้งแต่ปูมันนี่
ขออนุญาตเด้อโอ้
น้ำในปูขวดใหญ่พอเนาะ
ขวดใหญ่โหด
นี่มันกลางบ่
เราทางล่างๆก็ได้
ทางล่าง เบิ่งเบิ่งสายตาปูแล้วปูก็เพิ่นคือสิรับรู้รับทราบว่าเฮามาฮอดแล้วเนาะ ปูเพิ่นคือสิจำหน้าจำตาได้
มาสองเถื่อสองเถื่อสามเถื่อสามเถื่อเนาะ
เทื่อที่สามเนาะ
เถื่อที่สาม เสียงหยังวะ
บ่เป็นหยังเสียงหยังก็
แต่ว่ามันนี่ลมแห้งยากค่ะ
มันนี่เป็นเสียงลมเสียงลมซื่อๆดอกนี่อ่ะมาท่านผู้ชมทางบ้านก็อธิษฐานนำกันนะครับเด้อมื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมขอโชคขอลาภนำปู่เมินปู่ที่มีอ่าเพิ่นที่เพิ่นอยู่หม้องนี้ล่ะนะครับผมปู่เมินจอมปลวกให้โชคอยู่หม้องนี้ล่ะนะครับอ่ะอธิษฐานพร้อมกันนะท่านผู้ชมเด้อตั้งนะโมสามจบนำกันครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ
โตอะระหะโตเสียงหยังวะ
เสียงหยังวะ
ภะคะวะโต
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สา
สาธุสาธุเด้อปู่หมื่นนะครับผมมื้อนี้ผมบ่าวศักดิ์คักอโรด Channel พร้อมโดยวีสุภาพรมาเป็นตัวแทนของ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศมื้อนี้มาขอโชคขอลาภนำปู่เด้อโค้งสุดท้ายเด้อปู่งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ให้ลูกได้มีโชคมีลาภ
ให้ลูกมีโชคมีลาภ เอฟ ซี ทั่วประเทศ
มาขอตัวเลขหรือว่าส่งตัวเลขไปฝากกับพี่น้อง
แม่น มื้อนี้
สุหมองสุบอน
แม่นมื้อนี้ลูก
เป็นเอฟ ซี
ลูกสิขอจุดธูป
ค่ะ
ตัวเลขแล้วก็เซียมซี่แล้วก็ขอซองขออนุญาตซอง
ค่ะ
ซองปูน้ำเด้อเพื่อ
ในรอบตัวของปู
ในตัวปูมีแมนตัวเลขเด็ดๆเนาะครับเนาะจะได้ให้ปูเปิดป่องเปิดทางเด้อให้โชคให้ลาภให้ลูกให้หลานได้บัดนี้จุดธูปบอกกล่าวปูแล้วให้น้ำแดงน้ำเปล่านะครับดอกไม้ธูป
ค่ะ ให้ออกให้เด้
เทียน
อปูปูเมืองปูเฝ้าจอมปลวกจอมปลวกในใหญ่แห้งเลย
แม่น แม่น
พาดใหญ่แห้งบ่เคยเห็นจอมปลวกใหญ่คักปัน
แต่ว่าบรรยากาศก็เก่าเนาะกลางคืนเนาะ
ก็คือเก่า
บ่เป็นหยังดอกปูเพิ่นฮู้อยู่ดอกสาธุเด้อปูเด้อ หอนมองปักธูปให้ปู่เนาะ
จั่งซี้ล่ะตะขัง
คือเพิ่นเป็นจอมปลวกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องหาเอาหม่องที่เหมาะสมนะครับหม่องได้ปักได้ก็ปักโลด
ปักโลดแบบธรรมชาตินี่ล่ะ
แม่น เพราะว่าปู่เพิ่นเพิ่นบ่ได้บ่ได้เพิ่นบ่มีศาลนะครับเพิ่นเป็นเพิ่นอยู่ในจอมปลวกนะครับถูกที่มันเด้อปู่เด้อ
จะเพ่งไว้หั่นละเพ่งไว้ได้อยู่
แบบธรรมศาสตร์เลยอ่ะเดี๋ยวเอาถูกตัวเลขขึ้นมาเอาแบบเขย่าให้เขย่าดีกว่าเนาะ
เขย่าเลยวะ
ถ้าปู่สิให้ก็คือให้ธูปเด้งออกมาพี่เป็นคนเขย่ามาสองคน
มาสอง
อีกผู้หนึ่งสิเป็นคนเซียมซีเองนะครับ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเด้อปู่เมืองปู่มีฤทธิ์ปู่มีเดชมื้อนี้ลูกหลานอ่าวิสุภาพรมากับเป่าศักดิ์เฮ้ย
ถูกเนี่ยพี่สู้ถูกโอ้ถั่วได้หลายเด้อปู่เด้อ
มากับ เป่าศักดิ์มื้อนี้ลูกหลานมาขอเสียงเซียมซีมาขอโชคขอลาภแต่ว่าวิสุภาพรสิขอเป็นคนเสี่ยงโชคกับธูปให้ออกมานำธูปเด้อปู่สามตัวตรงๆได้สาธุ
สาธุสาธุสาธุบอกยัง
หือ
ปู่ให้ปะ
ให้ดอกนี้
ปู่ให้แล้วเอ้า
ให้ออกมาตรงๆเด้อปู่ชัดๆเลยได้
โค้งสุดท้ายเลยได้ปู่งวดนี้
โค้งสุดท้ายแล้ว
เอาตามน้ำกันนี่แล้ว
ลมเย็นเย็นเย็นเยือกๆอากาศดีค่ะ
จังซี่แล้วครับท่านผู้ชมมากลางคืนนะครับ
อากาศดีแห้งเลย
อากาศดีลมเย็นบ่อยๆนะครับผมบ่ต้องคิดหยังหลายนะครับถือว่าเฮามาหาปู่นี่แหละถือว่าลูกหลานเด้อปู่เด้อนะครับปู่
เอาให้ชัดเจนเด้อปู่เด้อได้ซาได้ลือ
เอาเต็มๆโลดเด้อปู่เด้อ
สาธุ
อ่ะคืองามแต่มื้อนี้แหมมื้อที่ละปู่แล้วคือสิดีใจเนาะซ้ำรอตัวเลขเดี๋ยวสิขอเซียมซีได้บัดมื้อนี้ผมสิเป็นคนเซียมซีนะครับผมขอสองตัวเด้อปู่เด้อเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกปู่สิให้เลขตัวใดให้ออกมาในเซียมซีนี่ขอสองตัว
เอาสองตัว
แม่นขอเป็นเลขท้ายสองตัวเด้อปู่เด้อสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนี่ล่ะปู่สาธุ
โอเคค่ะ ออกเด้อปูสองตัวเด้อปูแต่ว่าขัดออกเฮ้ย
ออกมาแล้ว
สี่
โอ้เลขสี่ครับผมท่านผู้ชมครับ
เลขสี
ได้เลขสี่นะครับอ้าวอีกหนึ่ง
่ อุ้ย
ปูไงละอันเอาไหมโมคะดีกว่าหลายหลายผล
ค่อยเขย่าสิ
กระเจ้าแห้งผลบ่
เขย่าแห้งค่อยเขย่าขอซองเขาแน่มอง
มาเอาไหมเนาะปูเนาะ เออโถปูหมื่นเนอะเพื่อสีใดเนาะปูเนาะ
สาม
สี่สาม
สี่สาม
นี่ครับท่านผู้ชมครับชัดเจนเลย เลขสามนะครับผม ปูไห่เลขถ่ายสองตัวสี่สาม
สี่สาม
อ่ะ
สาธุปูเด้
เพื่อเป็นแนวทาง
อสาธุ ปูให้ออกเลยบ่ออกในเซมซี่ก็ให้ออกเลขถูกเอาบ่ให้เลขถูกก็ออกในเซมซี่
สาธุ ปูไห่ทั้งสองรางวัลเลย
ให้สองอยู่แต่ว่ากะคือว่าล่ะ
เนี่ย
กะกะที่แน่ๆคือแล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงไผมันเนาะครับ
ค่ะรอลุ้นเลขถูกเด้อว่าสิออกตัวใด
แต่ว่าถูกคือพอเห็นตัวเลขอ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดี๋ยวส่องส่องตัวเลขนะครับเบอร์นำกันไกลๆเลยนะครับผม ปูหมื่นจอมปลวกนะครับจอมปลวกให้โชคนะครับมีร่มแห้งๆนะครับท่านผู้ชมครับ
ขนาดลมแห้งแต่คิดเอาว่าเทียนบ่ดับนะ
แม่น
ลมแห้ง
ลมจากแห้งแต่ว่าเทียมบ่ดับครับผมท่านผู้ชม
สังเกตเบิ่งที่ใบไม้ดู
อืม
ลมยางแรงๆเลยเนี่ยลมยางแรงเลย
ใบไม้ปลิว นี่นะครับนี่คือบรรยากาศลมเย็นบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ
มาแล้วเฮ้ยอย่าบอกสามเด้
หืม
สามสามมา
สามเป็นเลขสามบ่
สามมาแม่น
อ่ะท่านผู้ชม
เลขสาม
อุ้ยว่าหันเท้าเซียมซี่ก็ได้สี่สามเนาะ
สี่สามแม่นค่ะ
อาดปูเมือนบ่ธรรมดาได้ปูเมือนนี่อ่ะท่านผู้ชมเพื่อเห็นเป็นตัวเลขใดนะตัวปูกับคอมเมนต์ใต้คลิปใดนะครับเด้อนะครับขออนุญาตเด้อปูเด้อขออนุญาตรีวิวนะครับให้พี่น้อง
อะไรจะ
เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นนะครับนี่คือปูเมือน อู้เลขสามอีหลีตัวนี้
เลขสามชัดเจนเลย
ปาติโท เอาเอาเด็ดๆเด้อปูเด้องวดนี้ นี่นะครับจอมปลวก จอมปลวกไงนะครับผม ซึ่งเจ้าที่มันบอกว่า ปู่หมื่นนี่ให้โชคให้ลาภ แม่น นะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสได้มาหาปู่สองสามรอบแล้วนะครับผมมารอบนี้งวดประจำวันที่สิบหกนี่ให้ปู่จัดให้เต็มๆเลยเด้อปู่เด้อ อย่าให้พลาดเด้อปู่เด้องวดนี้ เอาโหลดนะครับผม ปาดเซียมซี่ก็ได้สี่สามจุดถูกก็ยังได้ติดสามมาอีกอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าปู่บ่ธรรมดา บ่แน่ได้ปู่อาจจะ
อาจจะให้โชคเข้าก็ได้
แม่น ปวดให้เต็มๆเลย
ค่ะ แต่ว่ารอลุ้นตัวที่สองเลย หลักหน่วยแล้วหลักสิบ เป็นตัวใด
ท่านผู้ชม จอมปลวกแล้วก็มีศิลป์โบราณนะ
สิบโบราณ
เหมือนว่าเหมือนจอมปลวกเป็นถ้ำเลยนะ
นี่ค่ะแล้วก็มีผ้าถุงโบราณนั่นนะ
มีผ้าถุงโบราณนั่นนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ขนลุก ขนลุกเองอัตโนมัติเลยครับท่านผู้ชม สถานที่ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ฮะ
เอ้า
เป็นหยัง
ธูป
ถูกเป็นหยัง
ธูปอวยทางอ่ะ
ถูกอวยนี้อ้าว ท่านผู้ชม้
เอาแล ว เอ้า
ปู ถูกคืออวยทางแล้วปู
แบบไรนี่ แบบไรนี่
จับไหมมั้งจับอีกไหมไหม อันตัวเหล็กมาตั้งเอาดีกว่า
เอ้า ถูกคืออวยไปทางนั้นเนาะเนาะ โว้ย
ถูกกินดัดเนี่ย ปาด
สมกับ ลมยางแรงแต่ว่าเทียนแหละ
แม่น เทียนบ่ดับ
แต่ว่าดับอยู่ตัวดอกหนึ่ง
ดับดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ท่านผู้ชม
เอ้า
เฮ้ย ถูกขับด้านนี้แล้ว จับอีกไหมนะ
โอ้ยเนาะ โอ้ย ตัวไหนเนาะเอา
พักแน
อย่าเด้อ อย่าเด้อ แปดแท้
หืม
แปดแท้
เบิ่งไกลๆเลยครับผมท่านผู้ชม สามอย่างน้อนี่เนาะ
แปด
บ่เป็นสามสามติป่ะนี่
เอาเอา หรือว่าสอง หรือว่าสอง
หรือว่าสองหรือว่าสาม หรือว่าสองนี่
สองเนี่ยมีมี
สามสอง
สามสอง
สามสองครับท่านผู้ชม ผมปวดมือ เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขกัน ป๊าดสามสองคือชัดใช่ไหม
เลขชัดเจนเลยเนาะ
สามสองมาแล้วครับผมท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเราลุ้นอีกหนึ่งตัว นะครับ
ตอนนี้ก็เดึกแล้วเด้อพี่น้อง ก็เป็นสีสงหลงสิงเหลงแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว
เพิ่นเพิ่นมีรถมาเขามาเกี่ยวเขา ใครอยู่ก็ถือว่ายังมีหมู่
ก็ถือว่ายังไม่มองยังได้ยินเสียงก็ยังดี
ได้ยินเสียงก็ยังดีครับ
ช่วงนี้นะเทศกาลช่วงโอ้เทศกาล นะช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำฤดูกาลเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยว
ฤดูการเก็บเกี่ยว นี่ว่าเทศกาลครับบ่แม่นหมอลำ
เทศกาลเกี่ยวข้าว ฤดูกาลเก็บเกี่ยว แต่ก็ได้ยินเสียงเจ้าว่าอยู่ไกลเติบเลยได้อยู่ไกลกันเลย
อย่าว่าเลขสี่เด้
นี่
หืม คันแม่นเลขสี่นี่แสดงว่า ปู่ต้องการให้สามสี่ สี่สาม
แมน แมนค่ะ โอ้
หนึ่งสองสาม
ฮะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม สามสองหนึ่งไปเอา
อีหลี สามสองหนึ่งไป ปู่อะไรเข้ามาบอก บอก
เลขหนึ่งอีหลี แท
หนึ่งสอง้สามป๊าดโถ่
ๆสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง
นั่นวะ
มาเด้อปู่เด้อ
สมซาสมลือ ปู่หมื่นเท่านี้ละ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมเอา เอากล่องมาให้ท่านผู้ชมมาไกลๆก่อน
เรียบร้อยค่ะตัวที่สาม
เอ้ย
ชัดเจนแล้วชัดเจนแห้ง
ตัวที่สามมาแล้ว อืม มาแล้วปู่ให้แล้วปู่ให้แล้ว สามสองหนึ่ง
ไป
ไป
โอ้
ปูให้เลขยางงามเลยครับหนึ่งสองสามก็ได้ครับผม
เลขไหม
สามสองหนึ่งก็ได้
จำง่ายเลขจำง่าย
แมนปูให้
ในในในจำนวนคือสามตัวเดี๋ยวคือน้องสองสามมันสิก็ได้
แมน
สามสองหนึ่งสิก็ได้
สามสองหนึ่งหนึ่งสองสาม นะครับผมท่านผู้ชมครับ อ่ะเอาปังๆเด้อปูเด้อ เอาให้ได้ซาได้เรื่อยรถปูหมื่นเฮาให้โชคให้ลาภแม่น ปูหมื่นจอมปลวก นะครับจอมปลวกโบราณนี่ล่ะ
ณตอนนี้เลขมันแตกแล้ว
แต่ว่าอยู่หลังปูเนี่ยเป็นจอมปลวกเป็นถ้ำเนาะ
เป็นถ้ำไหมเป็นถ้ำถ้ำ อ่ะเลขผู้ขึ้นแล้ว
เลขผู้แล้วครับท่านผู้ชมครับตัวเลขเริ่มจางหายนะครับ แม่นสิเหลือแต่สามสองซะบ่ หนึ่งเสียละ นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็ชัดเจนนะครับเนาะ มาใกล้ๆน้ำกันครับผม สามสองหนึ่งนะครับผม เลขยางงามเลย นะครับปูเมินให้แล้วนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทย นะครับผมงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับผมกับปูเมิน นะครับผมภูมีเล็ดมีเด็ดอยู่หมองนี้ละปูเมินจอมปลวกโบราณ นะครับผมเนาะให้โชคให้ลาภลูกหลานมื้อนี้ครับเฮงๆปังๆนะครับเด้อ สาธุเอาบีสุพรลาปูเนี่ยบอกปูเนี่ย
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ลูกหลานสิเดินทางกลับ แต่ว่าเลขที่ปู่สิให้มาเนี่ยก็ขอให้
เด็กแล้วเนาะ
เอ่อ เอฟ ซี ทุกคนหรือว่าพี่น้องทุกผู้ทุกคนเพิ่นหมานให้มีโชคมีลาภสุผู้สุคน
ติด ให้มีโชคมีลาภเด้อปูเด้อเฮงๆปังๆเด้อปูเด้อ
สาธุให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนเด้อปู่เด้อสา
ลูกหลานจะเดินทางกลับเลยให้แต่ไกลเดี๋ยวจะถึงฮอดบ้าน
ค่ะ
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลูกหลานสิมีโอกาสมาหาปูใหม่ นะครับผมงวดนี้ก็ปูให้เป็นแนวทางแล้วสี่สามแล้วก็สามสองหนึ่งนะครับผมเลขปูหมื่นนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามช่องบอสสักครับเอาโลดเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับผมขอทุกท่านเฮงปังๆครับ กลับบ้านแล้วนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ